เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วยายหนูซื้อฟักทองมาจากร้าน Asian Store ซึ่งมันเป็นพันธุ์ของญี่ปุ่น แล้วก็เหวี่ยงเมล็ดน่ะไปที่ใต้ต้นไม้ ซึ่งมันเป็นกองปุ๋ยอยู่ปุ๋ยหมักพวกผลไม้พวกผักอะไรพวกเนี้ย แล้วเสร็จแล้วพอมาปลายปลายซัมเมอร์มันเกิดงอกขึ้นมาเป็นต้นอ่อนขึ้นมาเยอะเต็มหมดเลย สามีก็เลยเห็นก็ถามว่ามันต้นอะไร เราก็เลยบอกลองแยกปลูกดูไหม แกก็เอาโอเคเป็น ต้นฟักทองเนาะเราก็ลองแยกปลูกดู แกก็เอามาปลูกก็ตามภาษาของแกนั่นแหละ แกเป็นคนชอบปลูก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยายหนูจะไม่ค่อยได้ทำหรอก แกเป็นคนทำ แกก็ปลูกเอาแยกออกมา สองสามหลุม สรุปแล้วมันขึ้นดี พอมันขึ้นดียายหนูก็เลยบอกว่าไปแยกมาอีก แกก็แยกออกมาปลูกอีก ทีนี้โอ้โหออกลูกเต็มไปหมดเลย เออได้สิบกว่าลูก แต่มันเป็นปลายฤดูแล้วนะเนาะ คือเราปลูกมันช้าไปอ่ะ เออมันก็เลยเอ่อได้ไม่ค่อยเต็มที่ แต่พันธุ์เนี้ยมันจะไม่เหมือนพันธุ์ของเมืองไทยแล้วนะ เพราะว่าเปลือกของมันเนี่ยจะนิ่มไม่แข็ง แล้วก็เนื้อของมันก็จะไม่เหนียวเหมือนของเมืองไทย แต่ถามว่าพอแก้ขัดไปได้ไหมได้ พอแก้ขัดได้นะ แต่มันจะไม่เหนียวไม่หนึบเหมือนของเมืองไทยอ่ะ เออมันจะไม่มัน ทีนี้มันมีหลายลูกแล้วมันมีลูกเล็กอยู่ยายหนูก็เลยเออเก็บเอาไว้แล้วก็ เอ่อคิดเอาไว้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะทำสังขยาฟักทองดูสักทีนึง แต่ก็พอดีไปทำงานก็เลยไม่ค่อยมีเวลา วันนี้ก็เลยได้เลิกละ วันเสาร์ตอนเช้าก็เอ่อหลังจากที่ทำปีกไก่แช่น้ำปลาไปเสร็จ ทำนึ่งข้าวเหนียวก็ทำเอสังขยาฟักทองนี่ต่อเลย เพราะว่าซึ้งที่เราเอามานึ่งข้าวเหนียวมันว่างอะเนาะยายหนูก็จัดการต่ออันนี้ เดี๋ยวพอทำสังขยาอันนี้เสร็จเรียบร้อยหั่นหมูต่ออีกหมักหมูเก็บเอาไว้ผัดเอาไว้ทำกิน ในมื้ออื่นมื้อถัดไป ก็คือเวลาวันไหนที่เราว่างเนี่ย งานในครัวเนี่ยมันจะรออยู่เลยล่ะเพียบไปหมดเลย เออมันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง ก็ยายหนูก็จะออกแนวออกเอ่อทั้งเหนื่อยทั้งขี้เกียจขี้เกียจนิดๆ <laughs> ซึ่ง ซึ่งทางบ้านนี้ก็ในบ้านหลังนี้ไม่มีใครเขาเอ่อ คือเอ่อจะมาเคร่งครัดถึงเรื่องความสะอาดหรือเรื่องว่าจะต้องนั่นนี่ถ้าไม่ทำก็เด็กๆเขาก็หาอะไรกินของเขาไปเรื่อยเฉย เราก็ไม่ต้องไปห่วงเขา ก็หลังจากที่เราแคะ ฟักทองแล้วเนาะเราก็ควักไส้ออก ควักไส้เอามากองกองเอาไว้ แล้วเ, เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างล้างทั้งข้างในล้างทั้งไม่ให้มันมีไอ้นิ่มๆเละๆติดน่ะ แล้วก็ล้างเปลือก ช่วงตรงเปลือกช่วงอะไรมีดินมีอะไรติดแล้วก็เอาแปรงขัดขัดขัดสักหน่อยๆแล้วก็คว่ำให้มันแห้ง อ่า ก็เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจะทำทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สี่ลูก ก็จะ speed ใช้ speed เร็ว เร็วหน่อยเนาะ ก็เวลาเราเจาะลงไปเนี่ยก็พยายามระวังอย่าให้มีดมันไปทะลุถึงตูด เพราะว่าถ้าทะลุถึงตูดแล้วทีเนี้ยเวลาเราเอามานึ่งอ่ะมันจะแตกง่าย แต่มันก็บวกกับที่ฟักทองมันก็ไม่ค่อยเหนียวด้วยล่ะ แล้วในช่วงที่เอ่อ เราเจาะลงไปเนี่ยต้องคอยระวังปลายมีดนะเพื่อนๆมันจะอันตรายมันจะโดนเราได้นะ ต้องค่อยๆทำด้วยความระมัดระวัง ถ้าใครที่ไม่ชำนาญในการใช้มีดเนี่ยยิ่งต้องระวังใหญ่เลย แต่ยายหนูเนี่ยเป็นคนที่จับมีดมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กเนาะพ่อแม่ก็สอนให้ทำอาหารทำกับข้าวทำครัวมาตลอด ก็เลยค่อนข้างที่จะชินกับการใช้มีด แต่ก็ ถึงอย่างนั้นก็ยังเคยมีพลาด ก็เราเก็บเม็ดไปแล้วเดี๋ยวไปเหวี่ยงไว้ใต้ต้นเหมือนเดิมอันนี้ยายหนูก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เอามาคว่ำไว้ คว่ำให้มันสะเด็ดน้ำสักหน่อยนึงเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะคาว จากนั้นเราก็มาตอกไข่ใส่ใบ ใบเตยเนี่ยเพื่อนเอ่อที่ฟลอริดาเป็นเพื่อนไซเบอร์เนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเลยน้องเขาก็เห็นเราชอบปลูกต้นไม้เนาะเขาก็ส่งนู่นส่งเนี่ยมาให้ สรุปแล้วก็คือถ้ามันเป็นผักของเมืองร้อนแล้วเอาเรามาปลูกในเมืองหนาวเนี่ย มันไม่ได้แดดพอมันไม่ได้แดดเสร็จปุ๊บเนี่ยใบที่มันงอกมันโตออกมาเนี่ยมันก็จะออกขาวๆมันก็จะไม่เป็นสีเขียวเข้ม แล้วมันก็จะไม่มีกลิ่นอันนี้เป็นใบเตยที่ต้นเนาะเราตัดมา ตัดเอามาใช้เพราะว่า มันจะได้ เดี๋ยวมันเหี่ยวแห้งตายเนี่ย กลัวมันจะเป็นอย่างนั้นส่วนน้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลมะพร้าวเอ่อยายหนูใช้ไข่เนี่ยสิบห้าฟองเป็นไข่ลูกกลางนะไม่ใช่ลูกใหญ่ไม่ใช่เบอร์ใหญ่และไม่ใช่เบอร์เล็ก เป็นไข่กลางๆใช้กะทิหนึ่งกระป๋องเปิดน้ำแล้วก็เทน้ำกะทิทิ้งเทน้ำทิ้งเลยยายหนูใช้คว่ำกระป๋องนะเวลาแช่ แช่ให้มันแข็งตัวแต่จริงๆไม่ได้แช่หรอกเนี่ยเอาไว้หลังบ้านมันก็แข็งตัวแหละแล้วเวลาเปิดเราใช้คว่ำกระป๋องเอาเพราะกะทินี่มันจะลอยตัวอยู่ข้างบนและน้ำมันอยู่ข้างล่างพอเราคว่ำกระป๋องเสร็จแล้วเราเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำเราก็รินน้ำทิ้งรินในส่วนของเป็นน้ำทิ้งไป ก็เอาแต่หัวกะทิไว้ ไข่สิบห้าฟองแล้วก็จะขยำ เราจะไม่ใช้การตีนะเพื่อนๆ เราจะไม่ตีให้ฟู จะใช้มือขยำเอาเท่านั้น ขยำขยำซาวไป คือใบเตยเนี่ยจะช่วยไม่ให้ไข่เนี่ยมันลอดล่อง ลอดล่องนิ้วมือเรา อ่า มันจะช่วยให้เหมือนกับ เอ่อ ช่วยขยี้ไข่ให้แตกตัวเร็วอ่ะ นะ แล้วเราก็ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ใส่กะทิลงไป น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ไข่สิบห้าฟองน้ำตาลมะพร้าวสักประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยกำลังพอดีนะ ยายหนูใส่น้อยไปหน่อย ก็เลย เอ่อ อ่อนหวาน เพราะว่าฟักทองมันก็ เอ่อ ไม่ได้มีความหวานของเหมือนน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหม พอเวลาเรามากินด้วยกันเนี่ย มันรู้สึกจืดไปหน่อยอ่ะ ที่น้ำตาลที่ยายหนูใส่นะนะ ไม่ถึงกิโล ก็ถ้าเราทำสังขยาฟักทองเป็นลูกแบบเนี้ย เราจะต้องทำให้สังขยาเนี่ยหวานมากกว่าปกติ นะ เสร็จแล้วเราก็ขยำเอาใบเตยเนี่ยออก เดี๋ยวใบเตยนี่เราจะเอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็เอาไปใส่ในตูดซึ้งอีกทีหนึ่งเพื่อเอากลิ่นของมัน เพราะใบเตยนี่มันจะหอมต่อเมื่อมันโดนน้ำร้อนนะ โดนความร้อน โดนความร้อนขึ้นมาในกลิ่นมันจะหอมขึ้นมาเลย ยายหนูเอามาซาวไข่เฉยๆ ก็ สไตล์ของคนโบราณ <laughs> จะต้องลูดนิ้ว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราเอามากรองอีกทีหนึ่งนะ กรองผ้าขาวบาง ยายหนูไม่มีบ้านนี้ไม่มีกระชอน ก็จะใช้วิธีนี้ ผ้าขาวบางวางบนตะกร้า ตะกร้านี่สารพัดประโยชน์จริงๆเลย บอกเลยแล้วกลับไปหาซื้ออีกแบบนี้มันไม่มี แต่มันมีคล้าย แต่รุ่นอย่างนี้เลยนะไม่มี ยายหนูก็ไม่เอามา เพราะว่ามันหลากหลายแบบไม่ชอบ ถ้าซื้อมาแบบเดียวกันคล้ายกันเนี่ย เรายังเอาซ้อนเทินเทินกันได้ มันจะไม่เปลืองพื้นที่ แต่ไอ้ลูกตะกร้าสีขาวเนี่ย ไปได้มาจาก Dollar Tree Dollar Store เนอะ มันก็ไซส์คล้ายๆกัน ก็เอามาใช้ได้ ก็จากนั้นเราก็จะบีบนะ บีบไข่ขาวมันก็จะ ไม่ลอดผ้าขาวบางออกมา จนกว่าเราจะบีบ เพราะไข่ขาวเนี่ย บางคนเขาบอกว่าไม่ต้องบีบ แต่ยายหนูจะบีบ เพราะว่าจะเอาไข่ขาวให้มันออกมาไข่ขาวเนี่ยมันจะทำให้ สังขยาของเราเนี่ยแข็งตัว ส่วนไข่แดงเนี่ยมันจะอ่อน นี่ที่บีบนี่ก็คือในผ้าขาวบางเราเนี่ยมันจะมี กะทิที่แข็งตัวจับก้อน มีน้ำตาลที่เรายังบี้ไม่หมด แล้วก็มีไข่ขาวที่มันไม่ยังเป็นวุ้นๆอยู่ มันไม่สามารถที่จะลอดออกมาจากผ้าขาวบางได้ เราต้องบีบออกมา แล้วเราก็มาเขี่ยอีกทีหนึ่ง ไข่ขาวนี่จะทำให้แข็งนะ แต่ไข่แดงเนี่ยจะจะนิ่มแต่ว่าทำให้มันหอม ถ้าไม่มีไข่แดงเนี่ย สังขยาก็จะไม่หอม ความหอมก็จะเปลี่ยนไป นี่เราก็จะเก็บใบเตยเอาไปล้างน้ำ ล้างเอาไข่ออก แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่เอาไว้ในตูดซึ้ง เสียดายไม่ใช่อะไร <laughs> ยายหนูก็ใส่ใบเตยใส่ไปตูดซึ้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาฟักทองมาเรียง แล้วเราก็หยอดน้ำสังขยาลงไป ซึ่งฟักทองของยายหนูเนี่ยทำมีสี่ลูกนะ เดี๋ยวยายหนูก็จะทดลองกรอกลงไปว่ามันมันพอไหม เฉลี่ยกันน่ะ เราไม่ต้องใส่เต็มมาก เพราะว่าถ้าเต็มมากแล้วมันจะล้น คือให้อยู่ที่ช่วงๆระหว่างใต้ฝาลูกนี้ล้นเกินไป เดี๋ยวยายหนูจะตักออกนะ ให้มันอยู่ใต้ฝา เหมือนลูกใหญ่เนี่ย เนี่ยประมาณแค่นี้พอ อย่าให้ล้นขึ้นมา ยายหนูก็จัดการไปเทใส่ลูกใหญ่แบ่งเรียบร้อยแล้วเฉลี่ยกันไปทั้งหมดสี่ลูกก็พอดีนะไข่สิบห้าฟอง ไข่สิบห้าฟองน้ำตาลหนึ่งกิโลนะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งกิโล ก็ยายหนูจะนึ่งด้วยไฟแรงก่อน พอเดือดเสร็จปุ๊บ เราจะลดไฟให้อ่อนที่สุด อ่อนที่สุดใช้เวลานึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมง เอาไฟอ่อนเลยนะเพื่อนๆใช้ไฟแรงไม่ได้ เพราะว่าถ้าไฟแรงเนี่ยข้างในมันจะเป็นพรุนเป็นรู เป็นรูพรุนเพราะมันพองมากเกินไป มันเดือดมากเกินไป อ่า แล้วนี่สังขยาที่ได้ออกมา อันนี้ยังอุ่นๆอยู่นะยายหนูยังเอ่อจริงๆแล้วสังขยาฟักทองเนี่ยที่เป็นลูกเนี่ย เราต้องทิ้งค้างคืน คือพอนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วปล่อยเขาไว้อย่างนั้น อย่าเพิ่งไปจับในขณะร้อนๆ จะทำให้เขาแตก แตกแยะออกมาเลยนะ ฟักทองเนื้อฟักทองมันจะแตกนะ อ่า อันนี้เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วมันก็เซ็ตตัวแข็งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาตัด ก็จะสวยงามนะเพื่อนๆดูสิ เหมือนวุ้นเลย เหมือนเนื้อวุ้นเลย